เมนูมื้อนี้เป็นเมนูคึดอยากหญิงแม่นไผอยากฉันนี่แหละจ้ากินตำลาวแบบบ้านๆตำปลาแดกตอนแบบนี้เนาะค่ะแล้วก็อยากกินซุปมะเขือนำหญิงบ่ได้กินโดนเติบแล้วค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้ก็เลยไปตลาดกับไอ้ชัยเหวงเนาะค่ะได้เห็ดเฟียงมา2ขีดแล้วก็ได้มะเขือมาสิเอามาซุปใส่ปลาทูจ้ามีปลาทูอยู่2ตัวนะคะซื้อมาไว้โดนเติบแล้วจ้าทุกคนมื้อนี้ก็เลยสิเอามะเขือไปต้มใส่น้ำปลาแดกนะคะปลาร้าที่ใช้วันนี้ก็คือเก่าคือเดิมจ้า
อยาก
FC ถามเขามาหลายต่อหลายคนจนต้องตั้งข้อความอัตโนมัติหญิงข้อว่าตอบบ่หวาดบ่ไหวเนาะค่ะว่ายายเจ้ากินน้ำปลาแดกอีหยังเจ้ากินน้ำปลาแดกยี่ห้อใดเจ้าคือตำเป็นตาแซ่บเจ้าคือตำเป็นตานัวแท้ปลาร้าที่กินวันนี้นะคะปลาร้าคูนงจ้าคือเก่าคือเดิมเนาะจ้าทุกคนลงให้เบิ่งหลายต่อหลายคลิปแล้วเด้อค่ะเรื่องขั้นตอนการสั่งซื้อหรือว่าวิธีทำนะคะซุปมะเขือเสร็จเรียบร้อยแล้วที่ว่าไว้คือคลิปก่อนนั่นแหละจ้าแบ่งไปให้ยายตุ๊กกับยายนอมด้วยเนาะค่ะถุงหน่อยนึงนะจ้าหญิงแนวผู้เฒ่าเพิ่นกินง่ายฉันก็เลยคือเห็นยายตุ๊กกับยายนอมก็เลยแบ่งไปให้เพิ่นนำเนาะค่ะพวกหญ้าคาขิงก็ใส่ไปในถุงนำซุปมะเขือแล้วฉันก็สิอวยมาตำบักหุ่งดิบัดที่นี่ตำบักหุ่งนี่ตำตามใจอยากอีหลีได้แรงบันดาลใจมาจากไสวาตีนี่ฉันสิเซตรูปให้เบิ่งว่าฉันได้แรงบันดาลใจในการตำบักหุ่งแบบนี้มาแต่ไส
อยากสิให้เครดิตเพิ่นอยู่แต่ก็จำบ่ได้เนาะค่ะว่าเอามาจากเพจใดหญิงเห็นมันเป็นตาแซ่บก็เลยส่งไปให้หญิงเปิ้นเบิ่งคุยโทรศัพท์กับหญิงเปิ้นแม่ๆอยู่โลดเอ้ยมึงแค่นี้ก็เด้อกูไปตำบักหุ่งก่อนซะดอกหญิงเปิ้นบอกตำสวยๆเด้อระวังติดเหลืองแม่นอยู่หญิงฉันใส่มะกอกกับมะอึกเยอะไปหน่อยเนาะค่ะจริงๆเขาไม่ได้ใส่มะเขือเทศนะคะในรูปแต่ว่ายังบ่มั่นใจฝีมือเจ้าของปานนั้นนะถ้าตำแบบบ่ใส่มะเขือเทศมันสิเป็นจังได๋เคยกินแต่ยังน้อยๆเนาะค่ะตำใส่ใบมะขามอ่อนแบบบ่มีมะเขือเทศบ่มีมะนาวดิฉันพันชอบกินแบบนั้นแต่ว่าถ้าตำลาวๆแบบนี้ต้องใส่ปลาแดกตอนนำเนาะจ้ะมื้อนี้บ่ค่อยได้ตำเผ็ดปานใดเนาะค่ะฉันอยากกินนะหญิงแต่ว่าถ้าเป็นรสชาติของไอ้ชัยเหวงหรือว่าเป็นเมนูที่ตำที่ไอ้ชัยเหวงรีเควสมานะคะฉันก็จะตำให้เราแบบเผ็ดสะเดือสะดงรสอันนี้ฉันสิตำกินเองแม่ฉันก็เลยตำแบบอนุบาลในจักหน่อยแต่ก็แซ่บแซ่บเด้อหญิงเด้อโดนๆจังได้กินเทื่อนึงเมนูนี่แซ่บตายบัดตายบ่ายไปพี่น้องเอ้ยมาจวดๆนำกันเด้อค่ะทุกคนเด้อตำบักหุ่งแล้วๆก็แล้วสิกินข้าวเนาะค่ะฝนเทอื้อลงมาก็เริ่มป้าออกไปถ่ายเอาแสงสวยๆบรรยากาศรับลมเย็นๆน้ำต้นบักม่วงจักหน่อยก็น่าสนุกพี่น้องพากันเลิกงานมาได้ยังกินข้าวกินปลาได้แนวกินอีหยังกินแลงเนาะค่ะคอมเมนต์มาบอกกันเด้อแซ่บหลายหญิงเอ้ยเบิ่งจากลีลาท่าทางของฉันโลดฉันทอดหมูยอให้ไอ้ชัยเหวงนำเนาะค่ะแล้วก็มีส้มผักนะคะมีป่นปลาทูนึ่งข้าวเหนียวติบบักใหญ่เลยจ้ะทุกคนมาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อพากันได้อีหยังกินแลงเนาะค่ะคอมเมนต์มาบอกกันแน่รับชมช่องเฮาจากจังหวัดใดอำเภอใดประเทศใดคอมเมนต์บอกกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ FC อยู่ทางใดเนาะบ่รู้ว่าช่องอื่นเป็นคือกันบ่เนาะจ้ะเวลาได้อ่านคอมเมนต์ของพี่ๆน้องๆ FC เฮาที่ว่าติดตามมาโดนแล้วติดตามมาตลอดติดตามแต่ปีนั้นปีนี้แล้วก็เบิ่งเฮาจากจังหวัดใดประเทศใดจังซี่นะเพิ่นคอมเมนต์มามันรู้สึกแบบว่าเฮาสื่อถึงกันได้เฮาพูดคุยกันได้เป็นหมู่เป็นพวกเป็นมิตรภาพเป็นพี่เป็นน้องจังซี่นะหญิงมันรู้สึกว่าเราก็ยังมีคนที่ติดตามชมเฮาที่เพิ่นเบิ่งเฮาที่เพิ่นถ่าเฮาจังซี่มันเป็นความอบอุ่นในการเฮ็ดช่องเฮ็ดคลิปแบบนึงของฉันถือว่าเป็นแรงบันดาลใจหรือว่ากำลังใจหลักๆของฉันเลยก็ว่าได้เนาะค่ะที่เราทำคลิปไปลงทุกวันลงทุกเดือนลงทุกปีนี่มีคนเบิ่งมีคนเห็นมีคนติดตามเฮาเนาะจ้ะมันคือกำลังใจเล็กๆแต่ว่ามันยิ่งใหญ่สำหรับช่องของฉัน
ต่อให้ฉันจะบอกว่าฉันทำคลิป2คนกับผัวฉันกินข้าวกับผัวฉันอยู่2คนกับผัว
บนโลกใบนี้
แต่ถ้าบ่มีพวกเธอบ่มีคนเบิ่งบ่มี FC บ่มีแฟนคลับที่คอยสนับสนุนคอยกดไลค์กดแชร์คอยคอมเมนต์พูดคุยให้ความรู้ให้กำลังใจกันช่องของฉันนี่เดินทางมาบ่ฮอดมื้อนี้อีหลีดีหญิงมันบ่มีไผ
ที่สิสามารถลงเรื่องราวหรือว่าถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆของตัวเองได้ โดยที่ไม่มีคนดู แต่เราจะยังมีแรงขับเคลื่อนเฮ็ดช่องเฮ็ดหยังของเฮาไปเรื่อยๆต้องมีท้อ
มัน
มันต้องมีหยุดลงมือทำกันบ้าง แต่ที่ฉันหยุดไม่ได้คือพวกเธอไง บางทีนะคะ บางทีนะ ความอบอุ่นของช่องน้อยๆช่องนี้ของฉันนะ ฉันไม่สบาย ฉันป่วย ก็ยังมีคนมาให้กำลังใจ ก็ยังมีคนมาแนะนำว่าต้องกินยาแบบนั้นแบบนี้ เอ้ย เคยเป็น พี่เคยเป็น หรือแม้กระทั่งวันไหนที่ฉันไม่ได้ลงคลิป ยายเจ้าหายไปไส เจ้าคือบ่ลงคลิป แพตตี้ทำไมเธอไม่ลงคลิป แพตตี้ทำไมเธอไม่ลงรูป มันยังมีคนมาตามมาใส่ใจ มันเป็นอะไรที่เรียกว่าความรู้สึกดีๆ มิตรภาพดีๆ ที่มีให้กันที่มันเกิดขึ้นจากช่องน้อยๆช่องนี้ของฉัน ฉันรู้สึกอบอุ่นแล้วก็รู้สึกโชคดีที่มีพี่ๆน้องๆ FC ทุกๆคนเลยจ้ะ อันนี้เว้าออกมาจากแบบความรู้สึกจริงๆ จากใจที่เฮ็ดช่องเลย มื้อนี้ไปแล้วจ้ะทุกคน มากินยั่วเว้านัวหัวม่วนส่ำนี้แหละเด้อค่ะ อยู่ๆก็มาบทโศกบทดราม่า ฮัก FC ขึ้นมาทันทีเนาะค่ะ มื้อนี้ไปแล้ว ขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อค่ะ ที่ติดตามกัน เบิ่งกันมาจนฮอดมื้อนี้ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ